ทุกคน ตอนนี้ถึงบนเขาแล้วเด็กๆก็รอเพียบเลย <laughs> นุซิงนุซิงเดินมาก่อนเพื่อนโอ้ นุซิง เราลิงกัน เราลิง นุซิง อ๋อมาวินนะมาวินไปไหน <laughs> มาวิน ไม่เจอเอาดำไปไหนดำอ่ะฮะ ดำไปคลอดแน่เลยอ่ะอันนี้มานี่ ขาวแต่แดง แหมหนูซิงจะรักกันมากเลยนะ อ๋อ ดีมากดีมากดูแลน้องหนูซิง น่ารักนะ มานี่มานี่นี่ดำน่าจะไปคลอดแน่เลย เอามานี่เลย เอามานี่เลย มาวิน จริงๆมานี่จริงๆ เจ้าโอแดง มาวิน เดินมาวิน โอ้ยจะหาหมาให้มาวินเหรอแดง มาวินเขาก็รักแดง เสนอหน้าอีกแล้วไอ้โตโต้ มานี่เร็วมานี่เร็ว นี่เร็ว ฮะ นี่เร็ว มีมาวินกับแดง นั่งนั้นเขาอันนี้กัน หาหมาเนี่ย มานี่เร็ว ยังไงอะไรนี่เลย มีอะไรจะเล่าให้ฟัง มาวิน มาวิน เก็บคอยมามาดอลลิ่งมา อาจจะแดง แดง โอ้ จริง นะ ขาวขาวกับพี่แดง จริงๆแดงแดงมากเลย มากเลย โอเคไปมากินข้าวกัน มาไม่เลยนี่ดำนี่เลย โอ้ดำมาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อยาให้ นะอย่านี่กัน เอามาวิน เอามาวินนะ เอามาวินเอามาวิน เอามาวินเนี่ย มาวินเอามาวินอ่ะ อันนี้อ่ะ นี่อ่ะ นี่เยอะ ดำมาแล้วเขาเจ็บหู เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแวะคลินิกซื้อยาหยอดหูมาให้เขา สงสาร โดโดจะแหววเรียกแล้ว โอเค ไปหาโดโดจะแหววแล้ว ได้ยินเสียงเหรอโดโด หาโดโดได้ยินเสียงเหรอ ฮะ <laughs> โอ้ทำไม ฮะ ได้ยินเสียงเหรอโอ้ <laughs> ยังไงยังไง ฮะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เอากันเอาเดี๋ยวจะ เอาเข้าไปก่อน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 เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่าโอเค เดี๋ยวตักน้ำให้ใหม่จะกอดกันแล้ว ทุกคนดูดิโอ้ เดี๋ยวโอเคโอเคมันกอดใช่ไหมโอเคโอเคโดโดเลยโอ้ เดี๋ยวฉันไปตักน้ำไปก่อนนะฉันไปตักน้ำก่อนเอาเข้าไปกินเข้าไปกินก่อนโอเคจ้ะ เดี๋ยว ดำมันต้องซื้อยาหยอดอะอย่างนี้เนี่ยมันจะมียาหยอดอะ ไอ้ดำอะ เดี๋ยวเผื่อผมแวะคลินิกอะมันมียาหยอดไง ผมใจหยอดครับ
เอาหยอดใส่หยัง
ใจหูมันนะ
มันหนักบ่มีแผลนี่กะ
นั่นแหละมันต้องใจยาหยอด
อ๋อหยอดเข้าในหูเลยนะ
แม่หยอดเขาในหูเลยเป็นขวดอะน้ำ เดี๋ยวผม ที่บ้านมันก็หมดแล้วไงเดี๋ยวซื้อมาไว้
ที่ว่าเอ๊ะแม่งอย่างครบมันก็ว่ามันเป็นอะไรอย่างก็ว่ามันบวมอย่าง
มันมียาหยอดแต่ก่อนผมก็หยอดให้แม่ยายก็หาย เดี๋ยวลอง โอเค เอาเลยอ่ะ เอาเลยเดี๋ยวเอาน้ำ
ชวนเอาอันนั้นมาเจ้า
มันต้องใจยาหยอดครับ โอเค อะไรยังไงฮะยังไงฮะยังไงฮะไม่ใช่จะกอดด้วยกอดแล้วนี่โอเคกอดแล้วนี่ โอเคกอดแล้วนี่นะโอเคโอ้อ๋อเข้าไปกินก่อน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 โอเคเข้าไปกินก่อน ทุกคนเขาจะออกมากอด <laughs> กอดตลอดกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนน้ำฉันตักไปให้ละ โอเค น่ารักทุกคน เราจะมากอด โอเคนะ จะเอานี่ไปให้แดงแดงของ อันนี้ผมทำมาเยอะไง ฉันทำมาเยอะเผื่อให้แดง โอเค แดงฉลาดอะแดง นี่ผมทำมาเยอะจากโดโด้กับเจาแหววไงแดงเขาก็จะมารอ แต่ผมก็ดูขาวขาวก็จะแอบมองด้วย โอเคกินไป กินนี่อ่ะ กินเลยกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย หมาใครไม่รู้ อ๋อสงสัยหิวจัดเลย กินอย่างเดียวเลย เขาตื่น ดูที่เขากินนี่ กินแบบอย่างเร็วเลยหิวจัดเนี่ยนะ น่าสงสาร วันนี้ได้กินของอร่อย รีบดูแลด้วยนะ เป็นหมาตัวเมียไงเราเลยไม่เป็นไร ฉันเข้าบ้านละ ทุกคน ถึงบ้านเจ้าเสือแล้ว เจ้าเสือมานอนรอวันนี้เขาเปิดประตูหน้าบ้าน เมื่อกี้ไข่ตุน วิ่งไปรับ เสือ เสือไข่ตุนรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เสือ เดี๋ยว จะ เสืออยู่นี่มาเข้ามาเลย มาเลย มา มาเร็วมาเร็วอันนี้เข้ามาได้นี่
เอาตะคืน
เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเดี๋ยวเผื่อมันเสือ เสือ มาเร็ว
เอาแต่คืน มีข้าวกับปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง กินไหม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แม่หูตั้งเลยนะ หูตั้งเลยนะ หูตั้งเลยนะ พอเห็นผมเอาข้าวให้ไข่ตุ๋นก่อนไง เขาก็เลยมอง เพราะปกติแม่เขาไม่ได้เปิดประตูหน้าบ้านไง ยังไงนี่ เดี๋ยว แกะนะโอ้แกะเสือว่าโอ้เสือมองเลยนะเอามาเร็วเร็วเร็ว เอามานี่ โอ้ดูเสือดู เอาไปไหนล่ะ เอาไปไหนมานี่ ไม่กินเหรอ
มาเร็ว
ไม่กินเหรอมานี่นี่
มาเร็วเร็ว
นะไก่ตุ๋นนะไม่กินนะ
เร็วเร็ว
ให้ไก่ตุ๋นนะ
เร็วเร็ว ครับ
เอามา
เป็นง้อ
เดินมา เดินมาเดินมาเอาเดินมา
เป็นง้อ
อันนี้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่ ให้ไก่ตุ๋นก่อนไงเขามอง มีการงอนด้วยเหรอมีการงอนด้วยเหรอ ฮะแหม ดูกับใจสายตาดิ ใจสายตามอง
น่าอร่อยจ้ะ
ยังไม่เคยหิวเหรอยังไม่เคยหิวเหรอ ทุกคน
กินเลย เอออร่อยอร่อย
นั่งมอง ยังไม่ได้หิวเหรอฮะ เดี๋ยวนี้มัน หน้าห่อเลยไม่กินแล้วใช่ไหมไม่กินแล้วใช่ไหมทุกคนผมจะแกล้งเขา
ไปเลยเอาไปให้ไข่ตุ๋นเลย
เอาโอเคโอเคแม่ไก่ตุ๋นดีกว่าไม่กินแล้วใช่ไหม
นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นมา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 
เอาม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 าให้
มากินเลยไก่ทั้งนั้นเลย กินเลยเออ
ทุกคนดูดิพอบอกจะไม่ให้ไก่ตุ๋น ไม่ได้
ลีลา
ลีลามากเลย ไก่ตุ๋นเขาก็กินอยู่ตรงโน้นเนี่ย ค่อยๆกิน ทุกคนดูเห็นไหมตอนแรกก็ลีลา แหมกินเยอะเลย
อืม อืม อืม
เสือ ทุกคนเสือเขาทานเสร็จแล้วโอ้โห เสีย ดูไขว่ห้างเหมือนองค์หญิงเลยอ่ะ โอ้โหนี่ทานเสร็จแล้วใช่ไหม แหมดูดิโอ้โห
ปุ้นปุ้นมาปุ้น
มานี่เสือเสือ เสือ ฮะนี่คือท่าอะไรเนี่ย ฮะ ทุกคนเวลาหมาทำนี่เขาเรียกหมาผู้ดีหมาจะเชื่องนะมันองค์หญิงเนี่ยดูเขาเชิดดิ รู้นะว่าผมถ่ายเห็นไหม โอ้ฮะเล็บนี่ควรจะทาสีหน่อยนะเสือ <laughs> ทาสีดำไหม เล็บมันถูกหมดเลยนะ
เออแค่เหมือนกันเล็บมันยาวอย่างหมาตัวอื่นนะ
คือมันไปคดไง ไปคดดินคดอย่างเงี้ย
มันโคตรหมาตัวนี้จะมันด้วยว่ามันโคตร
เดี๋ยวทุกคน แหม ไหนวางโอ้โห โอเคนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปแล้วนะเดี๋ยวจะไปในเมืองแหมไขว่ห้างนะ โอ้โหดูทำหน้าทำตาดิ ฮะแหม
อ่าปะตามาตาใจอ่ะ
โอ้ ฉลาดมากเลยเชียว โอเค โอเคเดี๋ยวฉันจะกลับแล้วนะจะไปตลาดนัด วันนี้มีตลาดนัดครับทุกคนจะไปซื้อของนะโอเค จะนอนกลนนะก็เล่า
ワユという男、都会を離れ、迷いながら広い世界へ。そこで出会った小さな命、傷ついたゾンビという犬。そっと手を差し伸べたら、震えながら寄り添った。時が経ち奇跡のように、七つの小さな愛が生まれた。君も迷い、僕もさまよい、だけど今は一つの家族。愛はずっと消えたりしない。ヤパンと永遠のぬくもり。